Computer Department Present สวัสดีครับ ผมจะพาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดระยอง จังหวัดระยองเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย เป็นจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในประเทศ ภาษาที่ใช้ในเมืองระยองคือภาษาชอง ซึ่งปัจจุบันมีคนพูดได้บางส่วน คำขวัญจังหวัดระยอง ผลไม้รสล้ำ อุตสาหกรรมก้าวหน้า น้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรู สุนทรภู่กวีเอก ปัจจุบันจังหวัดระยองมีสถานที่ท่องเที่ยวนอกจากทะเลก็คือ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรม หรือป่าชายเลนและเจดีย์กลางน้ำนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราแต่งตัวเต็มวันนี้นะคะ ก็เราอยู่ที่ไหนกัน
โอ้โหบรรยากาศแบบนี้นี่ไงเราอยู่ที่นี่ องค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดระยองนี่
โอ้ยแกมันไกลไปป้าอยู่นี่
อ้าวเหรอ อ๋อหอชมวิวเฉลิมพระเกียรติอยู่โรงงาน ไอ อาร์ พี ซี
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำนะคะเรามา
ครับแล้วก็ที่นี่นะครับก็จะอยู่ตรงที่ เทศบาลระยองอำเภอตำบล ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับผม
ค่ะ เรามาที่นี่นะคะเพื่อศึกษาระบบนิเวศของป่าชายเลนนะคะ แล้วก็เราจะไปดูหอชมวิวค่ะ บนหอชมวิวเนี่ยเมื่อเราเดินขึ้นไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของทะเลในจังหวัดระยองนะคะ ที่สวยงามค่ะ
ครับเราไม่ได้มาสองคนนะครับเราก็มานี่นะครับชกทห้าขีดหนึ่งสองนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สะพานเทศบาล สิบเจ็ด นะคะ
แล้วแล้วพวกเราก็จะพามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองนั่นก็คือ
ที่นี่
โครงการบูรณะเจดีย์กลางน้ำ
โครงการ และฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลนค่ะ ตามพวกเรามากันเลย
โดยหอชมวิวนี้นะครับก็สร้างด้วยเพราะว่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
ค่ะสะพานแห่งนี้นะคะก็จะมีความยาว สี่ร้อย เมตรนะคะ จนถึงจุดชมวิวค่ะ ที่จุดชมวิวค่ะ จะมีความสูง ยี่สิบสองจุดสิบ เมตรนะคะจำนวน สิบเอ็ด ชั้นค่ะ เมื่อเราเดินขึ้นไปบนหอชมวิวแล้วเนี่ย ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองระยองที่สวยงามอย่างชัดเจนค่ะ
อาคารศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำภายใต้โครงการรัก ป่าชายเลนกับ บี แอล ซี พี ดำเนินการและสนับสนุนงบประมาณโดยโรงไฟฟ้า บี แอล ซี พี ค่ะ
ทางลงตรงนี้นะคะ เป็นทางที่ไว้สำหรับลงไปเพื่อเดินสัมผัสกับป่าชายเลนด้านล่างได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคอนโดปูนะครับ ก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปูทะเลนะครับ เพื่อที่จะเพาะพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ โดยที่บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมีเศษไม้นะครับ มากั้นเอาไว้นะครับ อ๋อแล้วก็เป็นที่แบบอนุบาลนะครับ อนุบาลปูแบบรักษาปูแล้วก็เป็นที่หลบภัยของปูนะครับผม
ค่ะสำหรับเจดีย์กลางน้ำตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำระยอง บ้านปากน้ำตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง สร้างเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสิบหก นะคะ สมัยพระยาศรีสมุทร โชคชัยโชคชิดสงครามค่ะ หรือ หรือเกตยมจินดาค่ะ เจ้าเมืองระยองนะคะ
ค่ะลักษณะเจดีย์ก่ออิฐถือปูนทรงระฆังฐานกลมความสูงประมาณ สิบ เมตร มีบันไดสองข้างกำแพง รอบฐานเจดีย์มีสองชั้น ลูกกรงเป็นลวดลายดินเผาเคลือบสีเขียว ส่วนยอดมีบัลลังก์สี่เหลี่ยมและเสาหารองรับปล้องไฉน ปียอดส่วนบนเป็นเม็ดน้ำค้าง เจดีย์กลางน้ำเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดระยอง วันเพ็ญเดือน สิบสอง ของทุกปี มีงานประจำ มีงานประเพณีทอดกฐินและ งานห่มผ้าเจดีย์กลางน้ำ กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พื้นที่ สิบห้า ไร่ หกสิบเก้า ตารางวาค่ะ
ครับแล้วก็มาถึงนะครับ จากการที่เดินทางมาแสนเหนื่อยนะครับ ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ กว้างมาก
โอ้นี่ร้านใช่ไหมเนี่ย
เปล่าไหลแกกว้างมาก
โอ้ยแกก็พูดไป
โอเคนะครับนี่ครับก็จะเป็น จุดชมวิวจุดพักผ่อนนะครับ ก็จะมีนี่ต้นไม้ก็จะมี
เอาไว้สลักชื่อค่ะ
สลักสลักชื่อ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ เราควรที่จะ
อนุรักษ์เอาไว้
อนุรักษ์เอาไว้ ไม่ควรที่จะทำแบบนี้นะครับผม
ค่ะ
เราไม่ใช่เกาหลีนะแบบว่าเออยังไงนะที่เกาหลีจะมีไงนะแบบเขียนชื่อกุญแจใช่ปะแล้วก็ติดแล้วก็โยนไปไม่ต้องทำแล้วเราเป็นคนไทยนะ
สลาเฮเยอ ใช่ แล้วก็ติดเอาไว้
โอเคนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมาพักผ่อนแป๊บนึงครับเราก็จะเดินต่อไปแล้วนะครับ
นี่นะคะคือเจดีย์กลางน้ำนะคะ ภายในจะมีเครื่องรางของขลังเป็นจำนวนมากนะคะ เจดีย์กลางน้ำจะสร้างขึ้นจากต้นตะเคียนนะคะ โดยตอกเป็นฐาน และในทุกๆปีนะคะ ช่วงเดือน สิบสอง นะคะ จะมีการ ห่มผ้าพระเจดีย์กลางน้ำนะคะ
และสำหรับสถานที่นี้นะคะก็คือ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเรื่อยๆค่ะ โดยคนที่มาเที่ยวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงาหรืออะไร มีนักท่องเที่ยวมาเป็นเพื่อนอยู่ประมาณ เรื่อยๆอะค่ะ คือไม่จำกัดว่าเป็นเทศกาลเทศกาลมาตลอดทั้งปีได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดอยากจะติดต่อสถานที่ท่องเที่ยวนี้นะคะ หรือเจดีย์กลางน้ำนี้ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ตามตามด้านล่างนี้เลยค่ะ
หอชมวิว จากการเดิน สี่ร้อย เมตร สุดยอด เราต้องเดินขึ้นไป แล้วก็มีนะครับ การเดินทางไม่ที่สุด มันน่าจะสร้างไม่ได้นะแบบ ถึงแล้ว
นี่ถึงจุดชมวิวกันแล้วนะคะ วิวสวยมากเลย
รู้สึกไม่รู้สึกอะไรแล้วอ่ะ ถ่ายรอบๆเลย
อากาศแห้งแล้วตอนเที่ยงไม่มีคน ตอนนี้เดินไป
ตามความเชื่อนะคะ
มาสักการะหรือเปล่า